จัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านครับ สองพันยี่สิบสอง มีความ ยินดีที่ได้รับเกียรติจากทุกท่านมาในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ ต่างให้ความสำคัญและมุ่งเน้นการพัฒนาเมืองให้สู่เป็นการเป็นเมืองอัจฉริยะ หรือ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล รองค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ ในนามของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ที เซค งานแสดงสินค้า ดังนั้นสำหรับงาน Thailand Smart City
ทุกท้องถิ่นทุกชุมชนที่ที่มีความพร้อมแล้วก็ไปให้ความรู้ไปช่วยพัฒนา ทันสมัยเป็นเมืองอัจฉริยะ จะช่วยยกระดับ คุณภาพชีวิตของชาตินะครับเพราะวันนี้ดูง่ายๆคืออย่างกรุงเทพเนี่ยก็เป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีสุด smart ที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเมืองที่
มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ที่ผ่านมาพัฒนาเชิงพาณิชย์เชิงพื้นที่มีเมืองจาก ยี่สิบสาม จังหวัด จากการแสดงความพร้อม
หนึ่ง ค่ะที่ร่วมกันจัดงาน Thailand Smart City Expo สองพัน วินช่อชัยทิพย์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีค่ะ สอดรับกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ ร่วมกับกลุ่มบริษัทชั้นนำ ที่เข้ามามองหาเทคโนโลยีโซลูชันเพื่อ
Expo สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นการจัดงานครั้งแรกของประเทศไทย ในการที่จะ ตอบสนองต่อนโยบายของภาครัฐนะครับในเรื่องของการที่จะโปรโมทให้ประเทศไทยมี Smart City ในทุกๆเมืองนะครับเพื่อที่จะยกระดับของเทคโนโลยีแล้วก็การนำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมต่างๆมาใช้ในการพัฒนาประเทศในการพัฒนาชุมชนในส่วนของตัวของเทคโนโลยีที่นำมาใช้เช่นในส่วนของตัวที่เป็น Wi-Fi เทคโนโลยีหรือต่างๆในเชิงอุตสาหกรรมหรือในเชิงบริหารจัดการของชุมชนของเมืองใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เมืองที่ เมืองไทยหรือกรุงเทพนะครับหรือจังหวัดที่มีเป็นเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City เนี่ยสามารถแข่งขันหรือว่าสร้าง productivity หรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีในการที่จะบริหารจัดการให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ทั้งในเชิงคุณภาพชีวิตทั้งในเชิงของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเชิงของส่วนของที่จะพัฒนาสู่อุตสาหกรรมในในอนาคตต่อไปครับ
ตลอดการจัดงานเนี้ยค่ะไฮไลท์ของบูธในแต่ละวันหรือว่าไฮไลท์ที่คนมาแล้วจะต้องมาแบบชม อะไร
อยากอยากจะแนะนำนะครับว่าในส่วนของตัว Smart City ในครั้งนี้นะครับนอกจากในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะนำมานำเสนอว่าตอนนี้เรามีอะไรใหม่ๆในประเทศไทยบ้างนะครับอย่างเช่นการใช้ระบบไฟฟ้า อี วี นะครับ แล้วก็ในระบบการการให้พลังงานทดแทนนะครับแล้วก็ในส่วนของ สิ่งไหนที่จะเป็นพลังงานสะอาดหรือการที่เราจะนำเทคโนโลยีต่างๆอย่างเช่นของ ดีป้า มานำเสนอเทคโนโลยีหรือว่าในส่วนของกระทรวงดิจิทัล นะครับก็สามารถที่จะมาชมนวัตกรรมหรือนโยบายของภาครัฐต่างๆที่จะ มาให้คนไทยหรือว่ามาพัฒนาประเทศไทยให้สู่เมืองที่เป็น Smart City ได้ภายในอนาคตอันสั้นครับ
มองภาพเอ่อ Smart City ในอนาคตยังไงคะสมมติว่าเรามี Smart City อย่างเต็มรูปแบบแล้วมองภาพตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ Smart City ของประเทศไทยที่จะก้าวสู่ในอนาคตซึ่งเป็นแผนธุรกิจของทางดีป้าหรือทางนโยบายของทางภาครัฐนะครับว่าหนึ่งในส่วนของตัวที่ประเทศที่เจริญแล้วอย่างสิงคโปร์หรือญี่ปุ่นนะครับการการที่เขาได้ใช้เทคโนโลยีหรือในส่วนของการการทำงานหรือว่าใช้ Smart City เทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในชีวิตประจำวันจะทำให้เขาเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมถึงในอนาคตนะครับ Innovation หรือว่านวัตกรรมต่างๆที่โชว์อยู่ในงานที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับมันจะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็จะเกิดเป็นธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาแล้วจะทำให้ประเทศที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจต่างๆที่เป็น Smart City ขึ้นมาจริงๆตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้าง productivity หรือสามารถที่จะ ทำสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติได้มากขึ้นครับ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วในภาพของงานเนี่ยเราคิดว่า การเจรจาซื้อขายในปีแรกตรงนี้น่าจะไม่เกินพันล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่คันที่เขาจะมาต่อยอดในส่วนต่างๆตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเราอยากเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็น Marketplace ที่ในอนาคตเราอยากจะเชิญชวนให้ up up scale ขึ้นมาเป็นลักษณะของเป็นระดับอาเซียนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของนวัตกรรมหรือสินค้าและบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Smart City ในอนาคตนะครับ เราหวังว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราหรือ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถเดินทางมาชมงาน แล้วคิดว่าคนไทยที่คิดค้นสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับ Smart City จะสามารถที่จะขายหรือให้บริการกับประเทศเพื่อนบ้านของเราได้เป็นอย่างดีครับ
นวัตกรรมอันใกล้ตรงเนี้ยค่ะ มันมีตัวไหนที่พอพอที่จะเป็นไปได้บ้างในช่วงที่ใกล้จะถึงเนี้ย
คือตรงนี้อย่างตอนนี้เราได้ทดลองใช้ ห้าจี กันเรียบร้อยใช่ไหมครับ และอย่างหนึ่งคือในส่วนของตัว City อย่างเช่นกรณีของกรุงเทพพยายามที่จะพัฒนาให้เป็นเมืองที่เป็นฟรี Wi-Fi นะครับ แล้วก็เรื่องการใช้ network ต่างๆ ตรงนี้ เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มของมือถือ หรือแพลตฟอร์มของการทำงานต่างๆ ตรงนี้ ในการพัฒนาตรงนี้มากขึ้นต่อยอดไปจนถึงระดับอุตสาหกรรม ในเรื่องการเดินทางในเรื่องของ Infrastructure ต่างๆ ตรงนี้ มันจะทำให้ทุกคนสะดวกสบาย แล้วก็คิดว่าการทำงานในอนาคตนะครับ เรื่อง work from home หรือ work any place ต่างๆ มันก็จะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ๆสำหรับการทำงาน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าถ้าประเทศไทยมีระบบเทคโนโลยีหรือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ตรงนี้รองรับในในในลักษณะ high level ตรงนี้ได้ คนที่สามารถทำงานที่ต่างประเทศก็สามารถจะมา work from anywhere ของประเทศไทย ใช้พื้นที่ของประเทศไทยในการทำงานต่างๆ ตรงนี้ได้ รวมถึงในอนาคตถ้าเกิดเราสามารถ recruit คนเก่งๆ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ตรงนี้มาได้เนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาประเทศได้อย่างก้าวกระโดดได้ครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกวัน ถ้าหากเราได้เข้ามาสัมผัส หรือว่ามาดูว่าเทคโนโลยีในประเทศไทยก้าวไปถึงไหนนะครับ เชิญมาที่งาน Thailand Smart City Expo สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ